ปีนี้ครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นปีมหามงคลของพสกนิกรปวงชนชาวไทยครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมีข่าวมงคลมาบอกคุณผู้ชมกันนะฮะขอเชิญร่วมทำบุญครับในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะเป็นการ อุปชาอุปสมบทหมู่นะคะที่จะจัดขึ้นที่ระหว่างวันที่
ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรวิหารนะคะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดลาดทรายวัดกุฎีประสิทธิ์พระนครศรีอยุธยาและวัดเกาะสุวรรณารามนั่นเองนะคะจะเป็นการอุปสมบทหมู่เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็เชิญร่วมทำบุญตามจิตศรัทธานะคะมี
อืม อืม ครับ
การถวายค่าอัฐบริขารและชุดนาค
อืม
ถวายค่าผ้าไตรจีวรและเครื่องอัฐบริขารถวายค่าเครื่องไทยธรรมและค่าจัดพิธีอุปสมบทนะคะถวายค่าภัตตาหารเช้าและเพลนและน้ำปานะค่ะแล้วก็ร่วมทำบุญได้ตามศรัทธาเลยนะคะเรามีขั้นตอนในการร่วมทำบุญให้คุณผู้ชมด้วยนะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะเป็น
ครับ
มีไหมเอ่ย
ขั้นตอนออนไลน์ใช่ไหม
ขั้นตอนออนไลน์
อ่าเดี๋ยวนี้ง่ายฮะสะดวกมากบางคนบอกว่าโอ้ยุคนี้ก็สแกนแล้วก็ร่วมบุญได้ด้วยนะฮะสามารถที่จะโอนบริจาคได้ผ่านทางบัญชีนะฮะของธนาคารกรุงไทยสาขาโลตัสนวนครนะฮะก็ชื่อบัญชีคือบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะฮะเป็นโครงการที่มีการอุปสมบทหมู่พระเจ็ดสิบสองรูปถวายเจ็ดสิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เองนะครับนี่นะฮะก็เอามาบอกบุญกันให้กับแฟนๆรายการ
ใช่ค่ะ
Better Future ร่วมบุญกันนะครับเนื่องในโอกาสสำคัญของปวงชนชาวไทยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นหนึ่งเรื่องราวครับที่ต้องบอกว่ามีโครงการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐนะฮะมีสิบโครงการใช่ไหมฮะที่
ใช่
ทำถวายนะฮะพระองค์ท่านซึ่งเป็นโครงการดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็เดี๋ยวนำเสนอต่อเนื่องไปกับเจ็ดสิบสองพรรษาที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้นะครับ